เรียกมือตากฝน
สวัสดีครับ วันนี้โอ้โหอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวยืนอะไรไกล มานะครับวันนี้ก็มาพบกับผมก๊อฟ RegentHome Car นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถผ่อนนะครับผมไม่ถึงหมื่นนะครับนะก็เป็นแบบว่า รถราคาถูกนะครับผมนะช่วงนี้น้ำมันแพงใช่ไหมก็จัดไปเลยนะครับรถราคาถูกๆนะผ่อนไปเลยไม่ถึงหมื่นนะครับนะผ่อนแพงสุดจะอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับนะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูนี่นะครับโซนนี้ของเรานะครับนะก็จะเป็นโซนของรถราคาถูกของเราทั้งหมดนะครับนะก็ที่อย่างที่ผมบอกไปนะผ่อนไม่เกิน 7,000 ไม่เกินหมื่นสิไม่ถึง 7,000 ผ่อนไม่เกินหมื่นนะครับนะโซนนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ฮะ
ผ่อน7,000นี่ เงินเดือน14,000ก็โอเคแล้วดิ
ชิวๆผมบอกเลยว่าชิวๆเงินเดือน14,000 15,000ออกได้สบายเงินเดือนหมื่นก็ออกได้นะครับนะก็นี่เลยนะครับโซนนี้ทั้งหมดเลยนะก็เดี๋ยวจะมีข้างหลังแซมๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนนะโอเคเดี๋ยวมา คันแรกนะครับอันนี้เนาะเอามาคันแรกเลยแถวแรกเนี่ยมาอันนี้นะครับก็จะเป็นโตโยต้านะครับเป็นยาริสเอทีฟนะครับคันนี้เป็นตัว 1.2 นะครับนะอีโคคาร์ของเรานะครับขายอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับนะคันนี้ฟรีดาวน์จัดน่าจะได้เต็มด้วยนะคันนี้นะครับผ่อนไปเลย 7,000 นะถูกๆนะครับไม่ถึงหมื่นนะสำหรับคันนี้นะครับนะโอเคอย่าลืมนะครับคันนี้โตโยต้ายาริสเอทีฟนะครับ 1.2 นะครับนะราคา 435,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะเห็นไหมถูกๆชิวๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอีโคด้วยนะอีโคคาร์นะครับก็ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะประหยัดน้ำมันด้วยมาดู นิดหน่อยนะข้างหน้าก็เป็นไฟตาเพชรได้มานะครับมีไฟเลี้ยวนะครับกระจกแล้วก็ชุดแต่งครบนะครับมือเปิดโครเมียมเบ้ารองนะครับผม กันศาสตร์ครบนะครับคันนี้มี inspection ด้วยนะครับทั้งของ วันดูคานะครับแล้วก็ของขายดีนะพร้อมนะครับคันนี้พร้อมขายมากๆนะโอเค เดี๋ยวมาต่อคันที่2นะครับ อันนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับอันนี้เป็นตัว 1.5G นะครับนะถ้าช่วงนี้น้ำมันแพงคันนี้แนะนำนะครับนะขายอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับคันนี้รถติดแก๊สนะครับนะก็ช่วงนี้น้ำมันแพงนะก็ใช้แก๊สไปก็ได้นะครับนะแก๊สถูกๆนะครับผมเติมวิ่งได้สบายเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผ่อนไม่ถึงหมื่นเหมือนกันนะตัว 1.5G นะครับติดแก๊สนะคันนี้ก็ แนะนำนะครับช่วงนี้นะผมแนะนำเหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้น้ำมันมันแพงก็คันนี้บอกเลยว่ารถของ ทางบ้านของเจ้านายผมเองนะครับนะเป็นน้องชายน้องสาวใช้นะครับคันนี้เป็นปี 2013 นะครับคันนี้เป็นตัวติดแก๊สนะผมบอกเลยว่าช่วงนี้น้ำมันแพงๆนะครับนะ แนะนำเหมือนกันนะครับรถติดแก๊สนะเติมไปวิ่งได้ยาวๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะอยู่ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผมนะ 5,000 ต้นๆนะครับนะประมาณนั้นนะถูกไหมอยู่ที่ 5,000 เท่านั้นนะครับนะจาก ป้ายแดงนะจากป้ายแดงผ่อนนู่นนะครับ 7,000 8,000 เลยนะเหลืออยู่ 5,000 เท่านั้นเองครึ่งต่อครึ่งเลยนะครึ่งต่อครึ่งนะผมบอกว่าน่าใช้เหมือนกันนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าลูกเล่นออปชั่นภายในเต็มเหมือนกันนะครับนะเพราะว่า ทำมาพอสมควรเลยนะทางหน้าจอนะครับผมได้เป็นหน้าจอ Android มาด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้ก็มีนะครับนะแล้วก็ชุดแต่งคันนี้บอกเลยว่ารอบคันจริงๆนะครับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวดูข้างนอกคร่าวๆแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวดูข้างนอกคร่าวๆแล้วกันนะครับนะสเกิร์ตด้านหน้าพร้อมนะสเกิร์ตด้านหน้าพร้อมนะครับ บรรยากาศพร้อมนะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะ แล้วก็กาประตูนะครับคิ้วประตูนะครับ พร้อมนี่สเกิร์ตพร้อมรอบคันนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นกาบฝาหลังโครเมียมด้วยนะครับ นี่ เป็นไง ครบนะคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ325นะครับผ่อนอยู่ 5,000 นะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ eco อีกแล้วก็ ติดแก๊สด้วยนะครับนะใช้แก๊สด้วยได้นะครับโอเค ต่อไปเป็นของตระกูลนิสสันนะครับ นี่ครับจะเป็นนิสสันเซลฟี่นะครับคันนี้จะเป็นตัว 1.6 นะครับใช่ตัว V ป่ะใช่ไหม 1.6 นะ อันนี้เป็นตัว 1.6V นะครับนะปี 2016 นะครับราคา เราขายเท่าไหร่วะ395โอ้โหนะจากป้ายแดง 800,000 ถูกไหมใช่ไหมป้ายแดง 800,000 นะเหลืออยู่ 395 เท่านั้นนะครับนะลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ไม่น้อยเลยนะคันนี้
ใช่อันนี้มาอยู่ปี 17 อันนี้ปี 17 16 16มาอยู่แสนโลเท่านั้นนะคันนี้ใช่ไหมใช่ดิไม่แสนโลแสนเดียวเอง
หนึ่งเลยแสนต้นเลย
ไม่แสนโลเองนะถูกมากเลยนะ ถูกมากนะครับคันนี้นะผมก็แนะนำอีกคันหนึ่งนะก็อันนี้ก็เครื่อง 1,600 นะครับนะรถ เลทกลางๆนะครับรถเลทกลางๆผ่อนไม่แพงนะ ผ่อนไม่แพงนะสำหรับคันนี้395 เท่านั้นนะครับเริ่มผ่อนอยู่ อันนี้32อยู่5อันนี้ก็จะอยู่ 6,000 กว่าบาทนะ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะอันนี้ 6,000 กว่าบาทนะ ก็ตีไปสัก 7,000 ก็ได้มั้งมันเลทเป็น39แล้วเนาะ ตีไปผ่อนคันนี้อยู่ 7,000 นะครับนะไม่เกินนั้นแน่นอนนะครับ รถ395 ปี 2016 นะครับนะทำไมแสนโลนะ ผ่อนอยู่ 6,000 7,000 เท่านั้นนะคุ้มนะคุ้มนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ประหยัดด้วยนะประหยัดด้วยเครื่องแรงด้วยนะเครื่อง 1,600 เนี่ยก็อันนี้ก็น้องๆเทน่าเลยนะครับนะก็ทรงก็บีบลงมาเล็กหน่อยนะครับนะจากเทน่าก็มาเป็นนิสสันเซลฟี่นะครับ ทรงสวยนะครับภายในกว้างนะครับหรูด้วยรถแรงด้วยนะครับนะถ้าสนใจก็รีบติดต่อมานะครับ <coughs> นะสำหรับคันนี้
มีคอมเมนต์เข้ามาว่าจองเท่าไหร่คะ
จองเหรอ จัดไปดิโอ้โหนี่199เท่านั้นนะนี่เดือนพฤษภานะครับโปรโมชั่น199 บาทนะครับรับเงินกลับบ้านไปด้วยนะ 19,999 บาทนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะถ้ารีบจองมานะครับเห็นป่ะเห็นป้ายข้างบนป่ะโปรโมชั่นเพียบนะครับนะมีฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยถูกนะครับผ่อนนานนะ warranty เกียร์เครื่องยนต์นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับนะจบได้ทุกเคสนะครับ มา โอ้โห800,000เหรอป้ายแดง800,000ใช่ไหม เกือบหมื่นเลยนะผ่อนเกือบหมื่นเลยนะคันนี้นะครับนะถ้าซื้อป้ายแดงนี่ผ่อนเกือบหมื่นเลยนะแต่มาซื้อของเรานะ 6,000 7,000 เท่านั้นนะครับนะลดลงมาแบบ โอ้โหเยอะนะลดลงมาเยอะมากๆนะครับ อันนี้นี่ อันนี้ก็รอบที่แล้วนะมีถ่ายไปนะครับสำหรับมาด้า3นะ อันนี้ก็ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งเพิ่มนะครับนะเห็นไหมรถจะออกรถจองนะครับรถจะออกแล้วนะนี่มาด้า3ชุดแต่งเพิ่มนะครับนะรอบคันนะครับ ก็จะจัดไปครับผมนะลูกค้าอยากได้ก็จัดให้เต็มที่ครับนะอันนี้ก็ ลูกค้าจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ เคสหลายเคสด้วยนะใครโชคดีใครได้ก่อนก็เรียบร้อยนะครับนะสำหรับคันนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะเครื่อง 2,000 ด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะในเรทเครื่อง 2,000เขาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับนะ เพราะว่าส่วนมากเครื่อง 2,000 ก็ 800,000 นะ 800,000 900,000 กันนะครับนะนี่อยู่ 445 เท่านั้นนะครับสนใจรีบจองนะเพราะว่าตอนนี้เคสจองเยอะนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเคสไหนจะผ่านนะครับนะลูกค้าจองเยอะนะครับคันนี้นะผมบอกเลย มาเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อนะครับ มา คันนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็น Toyota Vios เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปี 2017 นะครับ 1.5e นะครับราคา 415,000 บาทนะครับสนใจรีบจองมานะรถประหยัดผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสุดๆช่วงนี้นะน้ำมันแพงนะเอาไปเลยนะพวกนี้นะครับ ฮะ คันนี้นะครับตัว 1.5e ป้ายแดงอยู่ประมาณ 660,000 67อ่ะ 669,000อย่างที่บอกอ่ะ679ใช่ไหม679นะป้ายแดงอยู่679เราขาย445เท่านั้นนะครับลดจากป้ายแดงมา 200,000 นะ 200,000 กว่าบาทนะครับผมบอกเลยว่าแล้วคันนี้ผมบอกเลยไมล์แสนเดียวนะครับนะรถ5ปีไมล์แสนเดียว คุ้มนะผมบอกว่าอย่างงี้ก็คุ้มนะ ฮะ
ป้ายแดงดาวสูงด้วยนะดาวแสน
ใช่ไปซื้อป้ายแดงนี่ต้องดาวนะครับ 20% แล้วจัดไม่ได้เต็มด้วยนะครับมาดูของเราได้นะครับผมนะสนใจจองมานะครับจองจัดจบได้ทีเดียวนะครับเผลอๆจัดได้เต็มด้วยนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิด199ครับผมโอ้โหโปรช่วงนี้มาแรงมากจอง199เนี่ยแล้วก็รับเงินกลับบ้านไปเลยนะครับ 19,999 บาทนะครับรับกลับบ้านไปเลยหรือว่าถ้าอยากได้โปรโมชั่นเสริมโปรโมชั่นเพิ่มติดต่อได้นะครับผมนะมีให้เพียบนะครับผมของแถมเยอะ สุดๆนะ อันนี้สีอะไรสีขาวไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับนะเป็นปี 2016 Vios เหมือนกันนะครับคันนู้นก็จะถูกลงมาหน่อยนะคันนู้นก็อยู่ไมล์100,000เหมือนกันนะครับอันนั้นรู้สึกจะ100,000หรือ120,000เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ คันนี้ปี 2016 นะครับตัวเดียวกันนะครับ 1.5e นะครับขายอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาท นี่คันนี้นะครับนะอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันนะช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับน้ำมันแพงนะก็ ช่วยได้เยอะนะจริงๆช่วยได้เยอะนะครับสำหรับพวกรถอีโคเนี่ย ป้ายแดงเหรอถ้าจำไม่ผิดจะอยู่669ป่ะใช่ไหมใช่ป่ะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันราคาจะอยู่ที่669นะสำหรับคันนี้นะครับแต่มาซื้อของเรา365เท่านั้นนะ 50% นะครับผมนะลดจากป้ายแดงลงมา 50% รถปี 2016 ไมล์แสนโลเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะอยู่ผ่อนอยู่ ใช่ 6,000 ป่ะใช่ไหมอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นนะโอ้โหผ่อนถูกด้วย ผ่อนถูกอะถูกกว่าป้ายแดงเยอะเลยนะ แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษไหมของเราช่วงนี้มีป่ะถ้าลูกค้าแบบ โอ้มีด้วยนะก็นะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับนะช่วงนี้ทางบอสบอกว่ามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับนะก็จะอยู่ รู้สึกจะเป็น 2.7 2.79 นะครับนะโอ้โหก็จากป้ายแดงมันเท่าไหร่อ่ะป้ายแดงแม่งนู่นนะ3บ้างนะ 2.8 ก็ถือว่าคุ้มนะผมบอกเลยว่าถือว่าคุ้มนะครับถ้าจากเทียบจากป้ายแดงนะลดลงมา 50% นะครับแล้วก็ผ่อนไม่ถึงหมื่นผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนะไมล์แสนโลรถ6 ปีนะครับ สนใจติดต่อมานะครับนะ มาเดี๋ยวไป ดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับนะเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คันนี้รถเข้ามาใหม่เดี๋ยวไปดูรถใหม่กันดีกว่าอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเอ้าอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ไป เดี๋ยวไปดูคันแรกนะครับนะคันนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้าเยอะมากๆนะลูกค้าสนใจจะจัดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับเครื่อง 1.5 นะอันนี้เป็น crossover นะครับนะราคาคันนี้อาจจะยังไม่ได้นะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่า รถอันนี้ของปีไหนเนาะ จำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่าไมล์คันนี้นะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 80,000 โลเท่านั้นนะสนใจรีบติดต่อมานะรีบจองมานะเพราะว่า Xpander ค่อนข้างไปไวนะครับนะเพราะว่ารอบที่แล้วก็ คลิปเพิ่งลงไปไม่นานนะครับ เรียบร้อยนะลูกค้าจองนะครับผมโอเคแล้วก็อีกคันหนึ่งที่ได้เข้ามานะครับนี่นะครับ Accord นะครับผม 2.4 EL นะครับ นะแต่คันนี้ไม่มีเนนะคันนี้ไม่มีเนนะ <coughs> คันนี้ก็เป็นรถลูกค้านะครับรถลูกค้ามาขายให้นะ โอ้ป้ายแดงเหรอ800,000 กว่าบาทเลยนะคันนี้ถ้าเป็นตัว 2.4 นะ 2.4 อยู่ 1.5 ล้านนะครับนะคันนี้อยู่ 1.5 ล้านนะ ถ้าราคาป้ายแดงอยู่ 1.5 ล้านนะสำหรับคันนี้นะครับ
แต่ว่าซื้อที่นี่เท่าไหร่
ของเราเหรอตอนนี้ของเราราคายังไม่ได้เนาะราคาของเรายังไม่ได้นะครับนะก็ถ้าสนใจรีบจองมานะครับนะผมบอกเลยว่าไม่น่าจะอันนี้ผมเดานะ น่าจะอยู่ประมาณ4 5 6นะ3เลขนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงเลขไหนถูก ถ้าถามว่าถูกจากป้ายแดงเหรอเป็นล้านนะถูกจากป้ายแดงเป็นล้านเลยนะครับนะจาก 1.5 ล้านเลยอยู่4 5 6เท่านั้นเองนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าราคาไหนเหมือนกัน รถสวยรถดีมากๆนะลูกค้าขับมาไกลด้วยนะคันนี้ ลูกค้ามาจากมหาชัยนะครับนะก็ ด้นมาขายถึงเราเลยนะครับนะใครสนใจอยากขายรถอยากซื้อรถนะครับติดต่อที่รีเจนนะครับผมได้ราคาสูงด้วยนะครับนะ โอเคมีคันไหนรถใหม่อีกนี่ มานี่ นี่ก็ได้มาใหม่นะครับนะอันนี้เป็น Vios ปี 15 นะครับ อันนี้เป็น Vios ปี 15 นะรถเพิ่งได้มานะป้ายแดงขายอยู่ 649 นะของเราอยู่ 300,000 กว่าบาทเนาะใช่ไหมได้ราคาใช่ไหม ของเราถูกกว่าเยอะถูก 50% เลยครึ่งๆเลยนะแล้วก็อันนี้ยังดูนะครับนะชุดแต่งลูกค้าจัดเต็มนะครับรอบคันเลยนะครับสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์เบ้ารองกันสาดนะครับแม็ก สายซิ่งมาเลยนะครับแม็กซิ่งนะใครชอบมานะ ใช่ใครชอบมาเลยนะครับ ครบคันนี้ครบอันนี้ผมบอกเลยว่าครบจริงๆนะครับนะชุดแต่งครบนะล้อมีแม็กมีอะไรมีครบนะแล้วก็ มา สำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ City นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่เต็นท์นะครับได้มาค่อนข้างไวนะครับนะเพราะลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Honda City นะครับอันนี้จะเป็นตัว 1.5 นะ อันนี้ตัวอะไรพี่ตัว S ป่ะ ใช่ป่ะเป็นตัว S นะครับ 1.5 S นะ ราคาได้ยังพี่ ได้ราคาได้ยัง ยังเหรอราคายังไม่ได้เหรอโอเคนี่ราคายังไม่ได้นะคันนี้ราคายังไม่ได้นะครับสนใจติดต่อมานะ City ปี 13 นะครับ
แต่ผ่อนไม่ถึง 6,000 หรอกคันนี้
ไม่ถึงนะราคาน่าจะเรทๆอยู่ พอๆกันนะครับผมนะก็น่าจะอยู่ประมาณ 300,000 400,000 ไม่เกินนะหรอกครับนะก็ผ่อนอยู่เนี่ย 6-7 พันนะ4 ไอ 5,000 6,000 7,000 ประมาณนั้นนะครับนะ อีโคคาร์อีกคันหนึ่งนะประหยัดน้ำมันเหมือนกันสนใจติดต่อมานะครับคันนี้เป็นนิสสันเซลฟี่นะครับนะสีเทาดำ 1.6V นะครับอันนี้ 16 วะถ้าจำไม่ผิดฮะ
47
17นะเห็นไหม โอ้โหป้ายแดง 850,000 นะป้ายแดง 850,000
แต่คันนี้เท่าไหร่ เราขายเท่าไหร่3
อันนี้ ไม่มาฮะ แสนเดียว เอางั้นเลยเหรอ <laughs> เอางั้นเลยเหรอ <laughs> เอางั้นเลยเหรอ อันนี้นะจากที่ผมเดาๆราคาจากเจ้านายนะก็น่าจะอยู่ไม่น่าจะเกิน 4-5 หรอกมั้งเนาะไม่น่าจะเกิน 4-5 หรอก
43 อ่ะ 43เยอะสุด
ไม่น่าจะเกินนะหรอก
ก็นั่นแหละผ่อนประมาณ 7,000
เท่ากันใน 7,000 8,000 ไม่ถึงหมื่นนะเอาง่ายผ่อนไม่ถึงหมื่นแน่นอนรถพวกนี้นะ
คันนี้นะ 7,000 เต็มที่แน่นอน
7,000เต็มที่โอ้โห 7,000 เต็มที่ด้วยแน่นอนเลยนะครับนะสนใจรีบติดต่อมานะ 1.6V นะรถพึ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับรถพึ่งได้สดๆร้อนๆใช่สีเทาดำ นะสดๆร้อนๆเลยรถพึ่งได้มานะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบดูจาก YouTube อย่างนี้เขาอยากจะจองขึ้นมาทำไงเลย
<laughs> อยากจองเหรอ อยากจองโทรหาเจ้านายเอาไม่ใช่อ่ะเอาไงดีก็
ทิ้งเบอร์
เราใช่ทิ้งเบอร์ไว้ได้นะครับทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวให้พี่แอดมินนะติดต่อไปนะครับมีช่องทางนะครับนะเรามีทั้ง LINE แอดนะครับผม Facebook นะฮะแล้วก็หรือจะสายตรงถึงเจ้านายก็ได้นะครับเดี๋ยวแจกเบอร์เจ้านายไปด้วยนะครับนะ089นะครับ458 8661นะครับเบอร์คุณราชันนะครับผมนะติดต่อไปได้นะครับนะสายตรงไปเลยนะครับถ้าแบบไม่อยาก พี่ทรงพี่เซลนะครับแอดมินพี่แอดมินแบบไม่ว่างไม่สะดวกอย่างนี้นะ โทรหาเจ้านายได้นะครับนะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างเลยนะ
ตั้มทำอะไร
ลูกพี่
ตั้มทำอะไร
ดูสี
อันนี้คือต้องคุณต้องมาทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอ แบบว่าตรวจสภาพว่ามันสวยไหมอย่างเงี้ยเหรอมีรอยตรงไหนป่ะ
มีทุกคัน
เราก็ต้องไปเก็บงานให้อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไง
เป็นไง
นิดหน่อยก็เก็บชิ้นเดียวก็เก็บเห็นปะล่ะ เออชิ้นเดียวก็เก็บนะ แล้วถามดิชิ้นนู้นมีไหนแผลใหญ่ผมเห็นแค่กันชนเอง นะชิ้นเดียวก็เก็บแม่งหมด
ใช่เพราะ เราค่อนข้างเอาเราหารถสวยมาก่อนอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ใช่มันรถมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วอ่ะมาเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ Cefiro ใช่ไหม Cefiro ขายด้วยอย่างนี้โอ้อันนี้ก็เป็น ลูกค้ามาขายให้นะครับนะเอ้ยไม่ขายลูกค้า turn ปะ ใช่ป่ะรถ turn ไปนะครับนิสสันเซฟิโลก็อันนี้ก็รถลูกค้า turn มานะครับนิสสันเซฟิโลถ้าสนใจรีบติดต่อมานะผมบอกเลยว่า ถูกนะไปไวนะครับนะรถดีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเหยียบพุ่งนะคันนี้ พุ่งวะคันนี้พุ่งวะ เครื่อง 2,000 พุ่งวะสุดๆอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ Vios อีกคันหนึ่งนะครับ ดูหน้าก่อน อันนี้16วะ ใช่สีขาว16อันนี้ก็รถลูกค้า turn เหมือนกันนะครับ turn Xpander ไปนะ อันนี้ได้ราคาอย่างพี่ ได้ผมดูแล้วยังไม่ได้นะราคาคันนี้นะสนใจรีบติดต่อมานะ Vios ช่วงนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะมี eco ขับก็ดีนะครับมีแก๊สขับก็ดีนะครับนะก็ สวยนะสภาพดี เฮ้ยรถล็อกอะ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมบอกเลย option ในเต็มนะได้หน้าจอไอ้ลูกค้าไปเปลี่ยนหน้าจอมาด้วยนะคันนี้นะครับได้เป็นหน้าจอสัมผัสมานะ มาเอ้า
รอบนี้วีออสเราจะมีประมาณ6-7 คันเลยปะเยอะนะ
ใช่เยอะเยอะมีหลายสีด้วยนะครับไม่ได้แบบ
มีปี11 13 15 16 17
15 16 17นะ
เป็นไง
สนใจอยากได้ปีไหนติดต่อมาได้นะครับแล้วผมบอกว่าแต่ละคันไมล์แม่งแสนโลเท่านั้นนะไมล์แม่งแสนโลเท่านั้น อันนี้ก็เป็นออติสนะครับนะก็ ถ้าสนใจออติสก็ติดต่อมาได้นะเพราะว่าออติสค่อนข้างไปไวนะครับออติสก็ค่อนข้างไปไวนะอันนี้ก็475ป่ะ
465
46อ่ะ465นะครับรถปี17นะ สนใจรีบติดต่อมานะครับนะ ปิ๊งอ่ะ ปิ๊ง รถมันปิ๊งอยู่แล้วนะครับ มาดูข้างหลังพระเอกของเราวันนี้นะครับนะผมชอบเหมือนกันนะครับนะเพราะว่า แม่งใช่พี่เพราะว่าแม่งได้มานี่ ไม่เคยเกินเดือนสักที <laughs> นะ สวิฟไม่เคยได้ไม่ค่อยจะได้ขับนะที่เต็นท์นะครับเพราะว่ารถไปไวมาไวมาก
อันนี้จะบอกให้ผมเป็นคนตัดต่อใช่ไหมคันเนี้ยยังไม่เคยออกสื่อเลย
ใช่เหรอ
มีแค่รูปอย่างเดียวยังไม่เคยออกเป็นคลิป
อ้าวนี่คลิปแรกอะสินะนี่ไลฟ์แรกเลยนะครับนะเปิดตัว ป้ายแดงอยู่ที่ 564,000นะครับนะของเราอยู่วันนี้รู้สึกจะ32ป่ะใช่ไหม อยู่32เท่านั้นนะครับนะคันนี้สนใจรีบติดต่อมานะรถปี 2015 นะครับ
ผ่อนเท่าไหร่คะตลอดปี
325 อยู่ 5,000 กว่าบาทนะอยู่ 5,000 ไม่เกินนั้นนะครับนะแล้วคันนี้บอกเลยว่าอย่างที่บอกไปวันนี้ไมล์แสนโล นะ ไมล์แสนโลเท่านั้น
4,000
4,000
ผ่อน 4,000ไปเลย
อ้าว ไปถึง 5,000 เอา 4,000 เอาผ่อนอยากได้ผ่อน 4,000 เอา 4,000 ไปเลยนะผ่อน 4,000 ไปนะครับผมและคันนี้บอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปวันนี้ไม่มีคันไหนเกินแสนเลยนะเพราะแม่งแสนโลแสนโลแสนโลหมดเลย เอ้ยไม่แม่งแสนโลเท่านั้นนะครับรถปี15ปี16นะ14 15 16ไม่แสนโลเท่านั้นสนใจรีบติดต่อนะครับผมนะ <coughs> ทั้งช่องทาง YouTube Facebook นะ LINE นะครับมีพี่แอดมินตอบแน่นอนนะครับตลอด24นะ
งั้นเนี่ยมีคอมเมนต์บอกพอดีเลยว่าแบบว่าคราวหน้าขอดูรถที่แบบว่าไม่หลักหมื่นได้ไหมคะ
เดี๋ยวจัดให้ครับมีครับผมนะเดี๋ยวจัดให้ไมล์หลักหมื่นไม่ต้องห่วงนะครับนะ
มีไหม
ไมล์หลักหมื่นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะอันนี้ก็ นี่ก็เดี๋ยวมีลูกค้ามาซื้อสดนะ Accord สีดำนะครับ แล้วก็ HRV คันนี้ก็มีจอง
ใช่จอง
นะครับ นะอันนี้ก็
เดี๋ยวหน้าเพิ่งเข้ามา
เทน่าดำเพิ่งเข้ามานะครับ เทน่าตอนนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะตอนนี้มีอยู่2สีนะครับมีสีดำ1นะครับสีขาว1เป็นตัว
เทียน่า
2.0 XL นะครับสนใจรีบติดต่อมาเลย
เทียน่าขายดีไหมขายดีไหมที่แน่เทียน่า
โหดีมากพี่เทน่าผมบอกเลยว่าขายดีมากนะเพราะว่า ได้มาออกได้มาออกคันนี้ก็วันนั้นเมื่อวานมีลูกค้าจะมาสดผมไม่แน่ใจว่าพี่เซลจะยังไงต่อเนี่ยนะเพราะมันมีเมื่อวานลูกค้ามาดูคันนี้จะสดอยู่เหมือนกันนะครับ อ้าวใครอยากได้ครอบครัวใหญ่ๆก็มีนะอันนี้เป็นฮุนไดนะครับนะ 2.5 VIP นะครับ Grand Starlet นะ อันนี้น่าจะอยู่ 600,000 มั้งใช่ไหม 600,000 กว่าบาทคันนี้ อันนี้อยู่ 600,000 กว่าบาทนะถ้าสนใจติดต่อมานะครับรถครอบครัวคันใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยนะครับนะอันนี้ก็พี่หน้าหมูของเรานะครับนะติดชุดแต่งไปปุ๊บนะครับลูกค้าสนใจรถออกวันนี้วันเสาร์นะรถออกวันจันทร์นะครับนะคันนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่หน้าหมูวันนี้นะขายแล้วจ้ะรถปล่อยวันจันทร์นะครับนะโอเค พอไหม เหนื่อยแล้วอะ ขอไปกินน้ำก่อนนะ โอเคก็นะครับใครสนใจคันไหนนะครับติดต่อมาทางเราได้นะครับนะเพจ RegentHome Car นะครับ LINE แอดมีนะครับ Facebook YouTube นะครับหรือว่าโทรสายตรงเบอร์เจ้านายก็ได้นะเมื่อกี้ก็บอกเบอร์เจ้านายไปแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงก็ได้นะครับนะ089 458 8661นะครับเบอร์คุณชันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นผมบอกเลยว่าสำหรับเดือนพฤษภานะ รีบนะครับนะเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สิ้นปีสิ้น <laughs> ปีสิ้นเดือนแล้วนะครับนะจอง199 บาทนะครับรับเงินกลับบ้านไปเลย 19,999 บาทนะครับ warranty เกียร์เครื่องยนต์2ปีนะครับนะฟรีดาวน์ฟรีดาวน์มีอยู่แล้วอ่ะ ดอกเบี้ย 0% สิเนาะดอกเบี้ย 0% นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.79 นะแล้วก็มีอะไรอีก ช่วยผ่อนขับฟรีนะครับสนใจรีบติดต่อมานะมันจะเหลืออยู่แค่ 4-5 วันนี้เท่านั้นนะครับนะจะหมดเดือนพฤษภาไปแล้วนะถ้าใครมาเดือนหน้าก็รอโปรเดือนหน้านะครับใครมาเดือนนี้เอาโปรนี้ไปเลยนะจัดเต็มๆไปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ